เคยไหม อยู่ดีๆ หมาที่บ้านก็เห่าลั่นตอนตี 3ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บางครั้งมันนั่งจ้องมองไปยังมุมห้องมืดๆ ราวกับมีบางอย่างอยู่ตรงนั้น แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่า หมาเห็นผีได้จริงหรือเปล่า วันนี้สัตว์โลกเล่าเรื่องจะพาคุณไปสำรวจทั้งความเชื่อของคนไทย พฤติกรรมของสัตว์ และเรื่องเล่าที่ทำให้คุณต้องขนลุก ตอนที่ 1 ความเชื่อโบราณทั่วโลก คนไทยโบราณเชื่อว่า หมาเป็นสัตว์ที่สามารถรับรู้พลังงานลึกลับได้ เช่น เวลาเฝ้าศาลพระภูมิ หรือเห่าตอนใกล้มีคนตาย ในภาคอีสานมักมีความเชื่อว่า ถ้าหมาหอนตอนดึก แปลว่าจะมีเหตุไม่ดีในหมู่บ้าน ที่อินเดียเชื่อว่าหมาสามารถมองเห็นยมทูต ที่อียิปต์โบราณ สุนัขถูกเชื่อมโยงกับเทพแห่งความตาย หรืออานูบิส ที่ญี่ปุ่นมีความเชื่อเรื่องสุนัขนำทางวิญญาณ หรืออินุคามิ สุนัขเทพ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าประเทศไหน ก็มักเชื่อว่าสุนัขไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา ตอนที่ 2 วิทยาศาสตร์กับประสาทสัมผัสของสุนัข หูของหมาสามารถได้ยินเสียงในระดับ 40,000 ถึง 60,000 เฮิรตซ์ ในขณะที่มนุษย์ได้แค่ 20,000 นั่นหมายความว่าเสียงที่เราไม่ได้ยิน แต่หมาได้ยินหมด ตามองเห็นในที่มืดได้ดีกว่าเรามาก ถึงแม้จะมองเห็นสีได้น้อยกว่า จมูกมีเซลล์รับกลิ่นกว่า 300 ล้านเซลล์ มากกว่ามนุษย์เกือบ 40 เท่า มันสามารถดมกลิ่นฮอร์โมนของความกลัว หรือแม้แต่กลิ่นเฉพาะของศพได้ พฤติกรรมแปลกๆ เช่น เห่าโดยไม่มีเหตุผล หรือเดินวนอยู่ที่เดิม อาจไม่เกี่ยวกับผีเสมอไป แต่เกี่ยวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ได้ยินไม่ได้ หรือไม่ได้สังเกต ตอนที่ 3 เรื่องเล่าจากเจ้าของหมาตัวจริง เคสที่ 1 หมาเห่าศพก่อนรู้ว่าคนตาย คุณตาวัย 80 ปีเสียชีวิตในห้อง โดยที่ลูกหลานยังไม่รู้ แต่เจ้าด่าง หมาพันธุ์ไทยที่เลี้ยงไว้ กลับเห่าและหอนใส่ห้องนั้นตั้งแต่ช่วงเช้า พอเปิดประตูเข้าไป จึงพบว่าท่านเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงแล้ว คนในหมู่บ้านเชื่อว่าเจ้าด่าง รับรู้ก่อนใคร เคสที่ 2 หมากับวิญญาณแม่ มีหญิงสาวคนหนึ่งเล่าว่าแม่เธอเสียไปแล้ว แต่ทุกคืนเวลาประมาณตี 2หมาที่บ้านจะเดินไปยืนที่หน้าห้องแม่ และนั่งอยู่นิ่งๆสักพัก เหมือนกำลังเศร้าใครบางคน ทั้งที่ในห้องไม่มีใครอยู่เลยถ้าหมาเห็นผีได้จริง หรือว่ามันไม่ได้เห็นด้วยตา แต่มันรู้สึกด้วยใจ ตอนที่ 4 นักวิทยาศาสตร์ว่าไง เชื่อว่าสุนัขมีความสามารถในการตรวจจับความผิดปกติ หมามีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงทางพลังงาน เช่น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ความสั่นสะเทือน หรืออุณหภูมิเล็กน้อย บางครั้งมันเห่าใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ปล่อยเสียงบางอย่างที่เราฟังไม่ออก หรืออาจมีสัตว์เล็ก เช่น หนู แมลง หรือแม้แต่เสียงน้ำในท่อที่ไหลแรงขึ้นในเวลากลางคืน ซึ่งสำหรับหมาแล้วมันคือภัยคุกคาม หรือสิ่งแปลกปลอม สรุปคือ หมาอาจไม่ได้เห็นผี แต่เห็นบางอย่างที่เรามองไม่เห็น แล้วคุณเชื่อแบบไหน ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าผีมีจริงหรือไม่ หมาก็ยังเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่อยู่กับเราทั้งตอนมีความสุขและตอนกลัวที่สุด ถ้าวันหนึ่งมันจ้องมองไปยังความมืด แล้วเริ่มขู่เบาๆ หรือมันเห่าหอนในเวลากลางคืน คุณจะเดินเข้าไปดู หรือจะนั่งนิ่งๆ แล้วภาวนาให้มันเห่าใส่อะไรบางอย่างที่คุณไม่เห็น แล้วคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสัตว์โลกเล่าเรื่อง เพราะเรื่องของสัตว์อาจไม่ธรรมดาอย่างที่คุณเคยคิด